ค่ะความจริงแล้วคือถ้าตัวละครที่เจนเล่นก็เป็นชื่อเนสค่ะเป็น
ครับ
แฟนของคุณต้นชา แล้วก็แต่ว่าเรื่องราวเป็นยังไงว่า อ้าว spoil
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเนี่ย
มันก็เหมือนมีทำให้เกิด conflict แล้วก็เกิดเรื่องราวขึ้นในนั้นใช
มันเป็นอย่างนั้นแล้วเรามีอะไรเกี่ยวอะไรกับมาวินไหมครับเมื่อกี้
่
ไม่เจอกันเลยครับ
ไม่เจอ ไม่เจอ
ไม่เจอเลย
ไม่เจอเลยครับ
ใช่
โอ้งั้นแสดงว่าคุณเกี่ยวกับสองคนนั้น
ใช่ครับคนใหญ่
น้องเจนก็เกี่ยวกับสองคนนั้น
ใช่
ผมเกี่ยวกับทุกคนเลยครับ
ได้ งั้นเดี๋ยวต้องไปดูนะครับว่าเป็นยังไงงั้นผมขออนุญาตให้พี่ก๊อฟเป็นตัวแทนฝาก TEA LOUNGE กับแฟนๆทั้งหมดที่ชอบหนังแนวแบบภาพสวยๆบรรยากาศสวยๆและมีความโรแมนติกดราม่าอยู่ในนั้นฝากนิดหนึ่ง
ยังไงฝากด้วยนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง TEA LOUNGE นะครับตั้งใจมากๆตั้งแต่คนเขียนบทเลยผู้กำกับนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับรับรองว่าสนุกครบรสแน่นอนนะครับแล้วก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศนะครับภาคเหนือภาพวัฒนธรรมต่างๆรับรองว่าดูแล้วอยากไปเที่ยวตามแน่นอนครับ
ยังไงฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับพี่น้องพูดไปแล้วผมขออนุญาตมาที่คนเขียนบทนิดนึงเห็นนักแสดงแบบนี้แล้วสบายใจไหมครับกับตัวละครที่พี่เขียน สบายใจชอบเลยไหมฮะ ตรงตาม character เลยไหมฮะ งั้นเดี๋ยวต้องไปดูครับปรบมือกับหนังเรื่องนี้ดังๆนิดนึงครับ ขอบคุณครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะครับ <laughs> พี่น้อยครับเรียนเชิญครับพี่น้อยครับถ่ายภาพร่วมกับน้องๆนะครับพี่น้อยสมประสงค์ครับเรียนเชิญครับและก็รวมไปถึงนะครับยังมีคุณทนายนันท์ครับกรรมการผู้จัดการบริษัทสตูดิโอ HQ ครับคุณเอกลินเคลือบหิรันครับกรรมการผู้จัดการบริษัทนายวันนายโฮปโฮปแฮปปี้เนสจำกัดครับคุณวรสวิวัฒน์นันทกุลครับกรรมการผู้จัดการบริษัท 3 Plus Production ครับคุณ อนุถาครับชาววิสิตครับผู้บริหารค่ายโมโจมิวแมเนจเมนต์ครับเรียนเชิญบนเวทีครับ นี่แค่เรื่องแรกนะครับนี่แค่เรื่องแรกนะครับ บอกเลยว่า ผมรู้สึกว่าจากภาพเมื่อกี้นะครับขายต่างประเทศได้สบายเลย ความสวยของภาพความน่ารักของนักแสดงความใหม่ ของนักแสดงทั้งหมดในเรื่องนี้นะครับผมว่านี่คือเสน่ห์ครับ TEA LOUNGE โอ้ชื่ออย่างเท่ ฟอนต์ก็เท่มากนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับกับหนังเรื่องนี้นะครับ เรื่องแรกเท่านั้นนะครับเรื่องแรกเท่านั้น ใสๆนะครับ ทั้งสาวๆหนุ่มๆเลยนะครับเรื่องนี้น่าจะน่ารักเลยยิ้มทั้งเรื่องแน่ๆเลยนะครับ อาจจะมีดราม่าซีนอารมณ์บ้างนะครับ กลมกล่อมทั้งเรื่อง โอเคเรียบร้อยนะครับขอเสียงปรบมือกับทั้งหมดบนเวทีด้วยนะครับขอบคุณมากๆฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> โอ้ยตายแล้ว แม่